ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูแปลงว่าดินที่มันแข็งแข็งแน่นๆเมื่อปีที่แล้ว วันนี้พี่สุทธิของเราไล่พ่อพาพอเพียงของเราเนี่ยจะแก้ไขอย่างไรครับเชิญกล้องมาพิสูจน์ทางนี้ครับ โอ้โห นี่ก็คือ เราได้แก้ไขปัญหาเรื่องดินแน่นใช่ไหมพี่ทิ
หน้าธาตุเหล็ก
ครับอ่ะอยากให้พี่ทิอธิบาย ในขั้นตอนนี้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านและก็ผู้ชมทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกครับ
ข้อแรก
นะฮะได้ฟังได้เห็นอย่างชัดๆนะครับเชิญครับ
ก็คือที่เราเอาธาตุเหล็กมาระเบิดนะครับ ก็ระเบิดไปแล้วนะครับ หลังจากระเบิดธาตุเหล็กแล้วก็ เราเริ่มวางระบบน้ำเป็นข้อที่สองที่ว่าเอาน้ำหยดนะเนาะ
ครับ
น้ำหยดก็วางระยะห่างกัน50เซนไอ้150นะครับเนี่ยจากนี้ระยะน้ำหยด
เอาเดี๋ยวครับผมสนใจอยู่ตรงที่ว่าธาตุเหล็ก เพราะปกตินี้การจะปลูกพืชปลูกอะไรเนี่ยเขาใช้ไถ
ธาตุเหล็กครับ ใช่
แต่ว่าผมมาดูลักษณะดินแล้วก้อนใหญ่ๆเงี้ยคงไม่ใช่ไถแน่นอนไถคงไถไม่เข้า
ใส่ไม่เข้า
อยากให้พี่อธิบายนิดหนึ่งครับมันเกี่ยวข้องกับธาตุเหล็กของพี่หรือเปล่า
<laughs> เกี่ยวครับ
เอ้า เกี่ยวข้องกับธาตุเหล็กครับท่านผู้ชม พอขยายความหน่อยได้ไหมพี่
ไอ้ธาตุเหล็กก็คือไอ้ ผมใช้ไมโครจบครับ
ใช้แมคโครไถขุดเลยท่านผู้ชมมันแน่นดีนักขุดไม่เข้า
<laughs> พูดเลย เลย
ไถไม่ลง แมคโครเลย
ไมโครเลยเพราะ
นี่คือธาตุเหล็ก
ธาตุเหล็ก
เหล็กล้วนๆเลย
เหล็กล้วนๆ
โอ้โห
นี่คือธาตุเหล็กจริงๆอย่างอื่นไม่ได้กิน
หนึ่งในโลกละมั้งครับปลูกมันสำปะหลังใช้แมคโครท่านผู้ชมเพราะดินมันแน่นจริงๆอ่ะเชิญพี่ต่อเลยครับ
เพราะธาตุเหล็กมาสภาพมันก็คือผลงานของธาตุเหล็กจะเป็นตรงนี้ ทีนี้ว่าที่ว่าน้ำต้องมีระบบน้ำหยด
ครับ
เข้าไปด้วยคือนี่ระบบน้ำหยดแล้วก็วางให้ได้
นี่คือตัวเมน
ตัวเมนต้องวางท่อแล้วน้ำจะไหลเข้ามานี่แล้วก็เปิดก๊อกแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆจะเตรียมการปลูกแล้วครับ
น้ำจะไหลเข้ามานี่ก่อน แล้วก็เปิดก๊อกเพื่อให้ไปตามสาย อ๋อ
ตั้งไปเลยฮะทีนี้
ครับพอเราเตรียมดินนี่ขั้นตอนการเตรียมดินพอเปิดเผยไหมพี่ก่อนที่จะขุดเนี่ย เราใส่อะไรลงไปบ้าง
ก็มีปุ๋ยทุกอย่างครับ
โอ
ปุ๋ย้ที่ว่าเราไม่ต้องไปสั่งปุ๋ยสั่งตัดสั่งเติมเสียเวลา
อ่ะฮะ
ก็คือหนึ่งเบื้องต้นถ้าหาอะไรไม่ได้
ครับ
เอาขี้
มูลสัตว์
ประเภทขี้ทั้งหลายแหล่นะครับขี้หมูขี้โยขี้ไก่ ขี้แกบขี้อะไร
ครับผม
ยกเว้นขี้ค้านห้ามเอาใส่
เอาถ้าขี้ค้านอย่าเอามาใส่สวนนะครับท่านผู้ชมรับรองไม่งามครับ
ใส่ไม่ได้ขี้ค้าน ไม่งามขี้ค้าน
ไม่ได้ผลนะถ้าขี้ค้านถ้าขี้อย่างอื่นใส่ได้
ทุกขี้ครับทุกขี้ครับ
เอานี่เป็นเคล็ดลับ
ใส่ปั๊บก็ใช้ธาตุเหล็กนะ
ครับ
ธาตุเหล็กปราบให้มันเข้าที่เข้าทาง
ปราบเลยปรุงเลย
มีการปรุงดินนะฮะ
อ๋อ
ทีนี้ว่า นี่แหละคือนั่นแหละ
ครับ
การปรุงดินครับทีนี้ก็ถือว่าดีแล้วแหละหรือถ้าอยากลงทุนเยอะก็เอา อะไรทุกอย่างหว่านไปปุ๋ยเคมีแล้วแต่เรามี
ผสมกันไปเลย
ผสมหว่านไปเลย
ใช้อินทรีย์เคมี
แล้วแต่สะดวกนี้ก็
เสร็จแล้วน้ำตรงนี้ฮะ
น้ำตรงนี้ก็วางท่อเสร็จปั๊บ
ครับเราวางอย่างไงวาง ที่วางนี่น่าจะประมาณเมตรกว่า
เมตร 50
เมตร50
ครับเพราะว่าการที่จะปลูกมันให้หัวใหญ่หัวยาวได้มันต้องห่างพอสมควร
ก็ ต้องมีพื้นที่
ต้องมีพื้นที่ให้มันแสงแดดเข้าอะไรทุกอย่างได้
แสงแดดส่องถึง
ส่งถึงทุกอย่าง
การเลี้ยงอาหารเลี้ยงน้ำทั่วถึง
เพราะมันก็เหมือนคนนั่นแหละมันชอบไปที่ชอบที่ชอบ หัวมันก็ต้องไปที่ชอบ
มันนี่เขาชอบน้ำชอบปุ๋ย
มัน ชอบน้ำดีดินดีปุ๋ยดี
โอ้น้ำดีดินดีปุ๋ยดี
นี่ที่ชอบของมันนะ
ครับแล้วก็ยังไงก็หัวดีแน่
ไปดีแน่นอน
แล้วอย่าลืมนะพันธุ์ดีพี่
นี่แหละ พันธุ์ต้องดีเบอร์หนึ่งพันธุ์ต้องดี
ต้องแนวดีเนาะ
ต้องแนวดี
โอ้ยเอาแนว
ถ้าแนวไม่ดีขุนยังไงก็ไม่ขึ้น
ถ้าเอามันแคระมาปลูกยังไงก็หัวไม่ใหญ่
นั่นแหละมันต้องเอาแบบดีที่ดีหน่อยนึง
มันต้องเอาดี
นั่นแหละก็คือเนี่ย
ต้องระดับเจ้าใจแอนเจ้ายักษ์ของเราเลย
เจ้าใจแอนเบอร์หนึ่ง
โอ้โหเจ้าใจแอนเบอร์หนึ่งพี่มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เท่านั้นเอง ต้องมั่นใจเพราะว่าผมปลูกไปแล้ว
โอ้เทสแล้ว
เทสแล้ว
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเพราะว่า
ปลูกในดินแน่นๆผ่าน
ได้ โอ้เป็นชั้น
โอ้โห
มันลงไปถึงไหนมีรากถึงนั้น
ขอให้กิ่งโน้มใส่ดิน
ดินได้กินดินไม่ได้
ได้กลิ่นดินกลิ่นน้ำกลิ่นปุ๋ยไม่ได้
รากโผล่ใส่ดินเลย
แทงรากทันทีเลย
นั่นแหละ
โอ้โหนี่มันสุดยอดขนาดนั้นนะพี่
นี่คือเบอร์นี้เท่านั้นเอง
นี่คือเบอร์นี้นะโอ้โห
ใจแอนเบอร์หนึ่งเท่านั้นแหละ
แหมเดี๋ยวชักอยากจะเห็นต้นซะแล้วสิ
เดี๋ยวพาไปดูกำลังเตรียมอยู่ครับ
เนาะ ครับอ๋อกำลังเตรียมอันนี้คือระบบน้ำก็ระบบปุ๋ยระบบดิน
อันนี้คือระบบน้ำอะเนาะ ระบบน้ำ ระบบดินต่างๆนะ
นะเดี๋ยวเราจะพาให้พิธีนะพาท่านผู้ชมไปดูการเตรียมท่อนพันธุ์
ขั้นตอนต่อไปก็คือ ตัดท่อนพันธุ์แล้วกันทุกอย่าง
เชิญครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูการเตรียมท่อนพันธุ์ต้นพันธุ์สำหรับที่จะไปปลูกในแปลงที่เราเตรียมดินเตรียมน้ำเตรียมปุ๋ยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเชิญทางนี้ครับ โอ้สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ นี่คืออุปกรณ์
ครับ
หาง่ายๆ
หาง่ายๆตามตลาดเยอะครับ
โอ้ เอา แล้วถ้าเกิดที่บ้านผมไม่มีเนี่ยผมใช้มีดเนี่ยมันจะดีไหมฮะ
มัน ลำมันมันจะแตกครับ
โอ้ลำมันมันจะแตก
ครับ
มันจะให้ผลผลิตไม่ดี
ครับ
แสดงว่า ผิวตาอะไรเนี่ยถ้าแตกก็บอดไปเลย
ตามก็จะแตกครับ ครับ
อ๋อ เชิญพิธีอธิบายในการเตรียมให้พี่น้องทางบ้านและก็ทั่วโลกครับได้ดูการเตรียมครับเราจะเปิดเผยสูตรครับท่านสามารถที่จะเปิดดูได้ที่ YouTube นะและก็ในเว็บของเรานะครับเดี๋ยวเราจะบอกชื่อเว็บ
ครับ
เชิญครับ
ก็ขั้นแรกต้องเลือกท่อนพันธุ์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยแหละนะเราก็เลือกมาแล้วคือไจแอนท์เบอร์หนึ่ง
ครับผม
ดูสักดูหุ่นมันนะครับหุ่นมันสวยงามมาก นี่
นี่
หุ่นมัน
โอ้โหนี่มันสมชื่อใจแอนจริงๆนะท่านผู้ชมนะมันใหญ่มากแล้วตานี่ถี่
เท่าแขนนี่แหละ ถี่มากทีนี้ก็
โอ้โห
หุ่นสวยๆเราดูปั๊บเราต้องดูระยะแล้วที่เราจะวางว่าตัดอะไรยังไงแบบไหน
ครับ
ขั้นตอนเทคนิคที่มันได้ผลคือตัดให้มันตรงอย่างมันช้ำใช้เลื่อยหรือใช้อะไรก็แล้วแต่ให้คมนะตัดตามระยะ
ใช้เลื่อยที่คม เลื่อยมือก็ได้เลื่อยเครื่องก็ได้
ตามระยะอ้าวลองเนี่ยนี่ระยะ40 เมตร40 เซนนะเพื่อจะปลูกให้มันลึกๆเลื่อยแค่นี้แหละ
ครับ เราจำเป็นไหมพี่ว่าเราจะต้องนี่เห็นตัดทั้งท่อนเล็กท่อนยาวเนี่ย ครับ
ก็อันนี้ถ้าตัดผิวมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ตัดเสร็จปั๊บก็ไปแช่น้ำยาขั้นตอนไปคือแช่ชุบน้ำยาตรงนี้
ไปชุบ ไปชุบน้ำยา
ชุบน้ำยาเสร็จปั๊บก็อันนี้ตัดตามระยะที่ต้องการเนี่ยอันนี้ในไร่นี้
ครับชุบน้ำยาตามสูตรของไร่พ่อพาพอเพียง
ของไร่พอเพียงครับคือไร่นี้ที่ตัด40เซน1ท่อนนะครับมีอีกประมาณ20
ครับผม ฮะ
30เซน
ครับ
มันมีสองไซส์ใช่ไหม
นี่น่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหมครับ
นี่ครับ
โอ
มันจะต่างกันนิดนึงนะ
้
ในไร่นี้ที่ปลูกว่าต้องเอา2ชั้นนะทำไมต้องปลูก2ชั้นเพราะว่าให้หัวมันชั้นแรกใหญ่ออกมาชั้นที่2อีก เทินข้างบนนะวิธีการปลูกให้มันห่างจากมันคืบหนึ่ง ในลักษณะอย่างเงี้ย
อันนี้คือเราจะทำ50
ล
ตันนะท่านผู้ชม
องทำท่านี้คือ
นี่หนึ่งหัวเอ้ยนี่หนึ่งต้น
หนึ่งต้นแล้วก็เสียบ
เสียบเข้าไปเสียบนอนๆไป
ประมาณนี้ ต้นที่2ก็เสียบประมาณนี้
เสียบประมาณนี้
ให้ตัวนี้มันเท่ากันห่างประมาณคืบหนึ่ง ทีนี้ระดับข้างล่างเนี่ย
ครับ
มันอันนี้มันลึกกว่าอันนี้สูงกว่านิดนึง
ฮะ
หัวข้างล่างจะออกตามนี้ อันนี้ออกตามนี้คือทฤษฎีที่ผมคิดไว้ นะครับนี่คือ
ที่เทสไว้แล้วผ่านนะครับเราเลยมาขยายเป็นแปลงใหญ่ครับ
ที่เทสไว้แล้วผ่าน แปลงใหญ่ทีนี้เราจะทำมือเนี่ยครับนี่คือขั้นตอนการตัดท่อนพันธุ์ตัดใช้เป็นแบบนี้ตามระยะที่เราต้องการ
ครับ ครับ นี่คือเราจะทำ50 ตันแต่ถ้าปลูกโดยปกติเราก็ใช้ท่อนเดียว
นี่ต้องเป็นอย่างนี้ ท่อนเดียว ก็ได้ประมาณ 30-40 กิโล
ประมาณ 30-40 โล
นะประมาณนี้คือท่อนเดียว
นะก็คือประมาณ30 ตันนะผู้ชม
นั่นแหละทีนี้
นะ 30 ตัน
ตัดเสร็จปั๊บก็มาแช่ท่อนพันธุ์ที่นี่
ตัดเสร็จแล้วไหนดูกระบวนการแช่หน่อย
ลง
นะครับ
มาเลยโยนตึ้งมาเลย
อ่ะลุงวาน เอามานะครับมาทั้งตะกร้าเลย
เอาใส่นี่ก็ได้
ทั้งตะกร้าเลย เอาหูกำลังดีนะครับนะเห็นผอมๆอย่างนี้นะ
แช่เลย แรงดีแรง
โหแรงดีนะครับ แบกมันไจแอ้นเนี่ยหนักไหมลุง ไจแอ้นในหัวมันใหญ่หนักไหม
หนักครับต้นลำต้นมันโตครับ
ต้นก็หนัก ถ้ามัด25 ต้นแบกไม่ไหวเลย
ครับ
นะฮะ
อันนี
นี่เป็นน้ำ
้ เป็นน้ำที่เราเตรียมไว้
เราเตรียมไว้
จะผสมสองอย่างก็คือหนึ่งฆ่าเพี้ยยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ที่ว่าเพี้ยมันตาย
ครับ ฆ่าเพี้ย
ผสมไปด้วยเสร็จแล้วยี่ห้อที่หนึ่งก็คืออันที่สองก็คือไอ้พวก
ขยายเซลล์
ที่ว่ามัน
กระตุ้นเซลล์
แช่แล้วยากรากออกเยอะๆแล้วแต่ยี่ห้อไหนดีก็ว่ากันไป
รากเยอะ ว่ากันไปตามชอบ
ตามชอบ
ขอให้มันดีจริง
มันดีจริงก็แช่ไปตรงนี้
แช่ไว้ตรงนี้
แช่เสร็จ
แช่นานไหมครับขั้นตอนนี้
ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อประมาณชั่วโมงนะฮะ
แช่เสร็จปั๊บก็ไปตัดต่อ
แช่ไว้แล้วนะ
ไปนั่งตัดต้น
ก็ไปนั่งตัด พอตัดเสร็จพอได้สักพักก็เอานี้ขึ้น
พอได้ชั่วโมงหนึ่งปั๊บ เอานี่ขึ้นไปวางไว้ในร่ม
ขึ้นวางไว้ในร่มนะครับ
ในร่มก็แล้วแต่จะให้โดนแดดเลยค่ะ
นะไล่ร่ม
นี่คือขั้นตอนการแช่นะครับ
แล้วก็เอาอะไรคลุมไหมพี่
ก็ถ้ามีผ้าไปคลุมก็ดี
อ๋อใช้ผ้าใช้กระสอบชุบน้ำคลุมไว้
ใช้กระสอบคลุมชุบน้ำมาเลย อันนี้
เพื่อมาให้มันแห้ง
ถามว่าจะแช่ได้นานไหม ไม่ควรเกิน3 วัน แช่แล้วไปตั้งไว้ไม่เกิน3 วัน
แช่แล้วเอาขึ้นมา
อยู่ได้ไม่เกิน3
วางกองไว้เนี่ย
วัน
ไม่ควรจะเกิน3 วันเพราะรากมันจะ
เพราะรากมันจะเริ่มงอกแล้ว
เวลาไปแทงมันจะขาด
รากขาดหายหมดเลยเสียหาย
นี่คือขั้นตอนครับ
นั่นแหละ
เป็นเล็กๆน้อยๆเป็นรายละเอียดครับที่ไร่พ่อพาพอเพียงโดยพี่สุทธิโคราชนะพยายามที่จะบอกพวกเราแต่นี้ ยังไม่ใช่รายละเอียดที่แท้จริง
เดี๋ยวต่อไปเป็นขั้นตอนการปลูก
ครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปลูกครับ
จะน้อยอันนี้
ไปเจ้าที่